ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมากับช่อง อาซันแคนไฟนะครับ เดี๋ยว ตอนนี้ผมก็จะ เป็นหวัดนะครับ ก็พยายามจะลงคลิปให้เยอะที่สุด เดี๋ยววันนี้จะมาสอนการทำไฟ สีฟ้านะครับทุกคนก็เคยทุกคนต้องเล่น Minecraft รุ่นใหม่กันนะครับรุ่นที่เขาอัปเดตมาใหม่ๆรุ่นนี้แหละครับผมจะให้ดูว่า ทำไมเราจุดไฟใน ในนรกแล้วมันถึงจะไม่มีเดี๋ยวจะสอนกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมมันไม่ใช่แค่ใน Nether เท่านั้นนะครับชีวิตจริงก็มี มันต้องมีอยู่สองบล็อกนี้ครับ นี่ สองบล็อกนี้ นะครับ มันจะมีอยู่สองบล็อก ก็หยิบบล็อกมา แล้วก็บล็อกนี้ ดูนะคะว่าทำไมมัน มัน มีสีฟ้างั้นไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับนี่ เป็นยังไง แต่ว่ามันก็ ทำใน ใน โลกเราได้นะครับ มาเดี๋ยวทำให้ดู ดำดำดำเป็นไงครับ แล้วผมก็จะมารีวิวสิ่งอันนึงนะครับเป็นเครื่องที่ช่วยให้เรา ปลอดภัย นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูกันเลยนะครับก็เป็นเจ้านี่นะครับมันสามารถทำให้เราปลอดภัยได้ นะครับ เครื่องนี้นะครับ นี่เจ้าเครื่องนี้มันสามารถทำให้เราปลอดภัยได้ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ว่ามันช่วยเรา จริงๆไม่ได้โม้ไม่ได้โกหก เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สูงนะครับ แล้วผมจะปรับโหมดนะครับ แล้วดูนะครับผมจะไม่ตาย เป็นไงครับเจ้าเครื่องนี้ช่วยเรานะครับถ้าเกิดเป็นอยู่ข้างหน้าแบบนี้ก็แปลว่ามันใช้งานไปแล้วนะครับแต่เสียดายอะผมไม่ได้ไปทำมอดมันนะครับ อ่า ใช้ใหม่นะครับมันสามารถวางได้นะครับอ่ะ มันสามารถจับได้ นะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลย สมมติว่าผมมีน้ำยาพิษอยู่ในมือนะครับ แล้วผมเผลอดื่มมันเข้าไป จะเป็นยังไง รู้สึกเหมือนเมื่อกี้นี้เหมือน creeper ระเบิดอ่านั่นไง ไม่ได้ระเบิดอย่างเดียวเสียงดังด้วย พวก creeper นี่กวนผมมากเลย กวนประสาทผม ชอบมาระเบิดทั้งวันทั้งคืน ไม่จุดไม่จบเลย ปลูกต้นไม้ก่อน ปลูกแค่นี้ก็พอ น้ำนี้ก็แล้วกัน กับน้ำนี้ ดู เดี๋ยวผมจะให้คุณดูนะครับ อืม อ้ามาอยากจะฆ่าตัวตาย ฉันจะตายแล้ว ฉันจะตายแล้ว อย่ามาระเบิดกันเลย อย่าทำโอโหสิกรรมกันเลยนะ แล้วแกจะมาทำอะไร แกจะมาทำอะไรฉันนะครับ ฮะ แกจะทำอะไร แกจะทำอะไร ฉันจะตายก็เรื่องของฉัน ไม่ใช่เรื่องของแก โอ้ มันช่วยเราจริงๆนะครับ เห็นไหมมันช่วยเราแล้ว โอ้ my god มันจะออกทำงานตอนที่เราใกล้จะตายนะครับ แต่ว่าเราต้องถือเครื่องรางนี้เอาไว้เท่านั้น แล้วก็จะมีให้กับสิ่งของพวกนี้นะครับ กันไฟอะไรแบบนี้ นี่กันไฟจริงๆ สวยเนี่ย ทำเป็นผีเสื้อ โอเคนะครับ ถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับ เอา อะไรวะ ยิงกันด้วย อ่า ฆ่ากันด้วยเหรอ เพิ่งเคยรู้ครับ เอานะครับ ซอมบี้กับคุณ กับคุณยิงธนูนะครับ จะมาปะทะกันนะครับ เป็นไงครับ อ้อ คุณ เป็นไง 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 กับคุณคงกระดูกนะครับ จะมาสู้กันแล้วครับ จะมาไฟกันแล้วนะครับ โอ้ รู้สึกเหมือน อ๋อ คุณซอมบี้ เอ้าไปเลย ไปแล้ว อ้า ไม่ <laughs> นั้น ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับ ขอให้มีวันที่โชคดีนะครับ บ๊ายบาย อ้าว ยังไม่ดึกเหรอ บ๊ายบาย